เอาแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะแล้วก็อยู่ในแบบ fisch อีกแล้วนะก็มีคอมเมนต์ทางบ้านแนะนำมาว่าให้เก็บเงินแล้วก็ไปซื้อคันเบ็ด คือในส่วนตรงเนี้ยก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่แนะนำด้วยนะครับผมนะก็เลยเกิดเป็น EP นี้ขึ้นมา เอาจริงๆเนี่ยผมไว้เก็บเงินถึงแล้วขอพิจารณาดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะแพง นะหรือว่าใครจะแนะนำเบ็ดที่มันราคาถูกกว่านี้มาก็ได้นะคือจริงๆ ผมก็พยายามจะเล่นแล้วก็เก็บเงินให้มันได้เร็วๆนะแต่ว่า ก็ไปดันติดซื้อพวกนี้มาซะก่อน นะเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบลืมเรือแล้วก็แบบไปตัวเปล่าแล้วก็จมน้ำตายเลยซื้อนี้มา แล้วก็เรดาร์นี่ก็มาดูว่าปลามันเกิดอะไรยังไงตรงไหน ผมก็จะตกแถวตรงนี้นะเป็นจุดตกหาเงินส่วนใหญ่นะก็เป็นตรงนี้เลย จริงๆผมก็ไปตกตรงน้ำตกข้างบนตรงกลางนู่นมาแล้วแหละแต่ว่าพวกปลาหายากอะ มันค่อนข้างที่จะแบบว่าจับยากเกินไปนะเพราะว่าเบ็ดผมมันกากนะพูดตรงๆเลยแล้วกัน มันก็เลยจับไม่ได้ คือขาดไปหลายตัวก็เลยจับได้นะ ก็มีตัวไหนวะ นี่ตัวนี้ค่อนข้างจับยากแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวปลาทองที่เนี่ยเป็นกัปตัน คือตัวนี้นี่ จับยากนะหลุดไปหลายตัวหลุดไปประมาณ 3-4 ตัวแล้วก็เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเอาไว้ใช้ ตีบวกเป็นไม่ตีบวกเดี๋ยวไว้ครับเป็นเบ็ดตกปลา ซึ่งอันนี้ต้องไปทำการเปิดประตูก่อนผมไปดูวิธีการมาแล้วค่อนข้างที่จะทำยาก ก็เอาไว้เป็นส่วนของอนาคตกันละกันเนาะ อันนี้ผมคงไม่น่าจะได้แบบว่าไปคราฟเองง่ายๆหรอกนะ หรือใครมีเบ็ดที่มันราคาถูกๆกว่านี้ก็แนะนำกันได้นะ ส่วนใหญ่นี่คือแบบที่ดีๆเลยก็จะเป็นหลักแสนอัพอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ากว่าจะถึงจุดนั้นมันคงนานนะเพราะว่า เบ็ดที่ใช้มันก็เป็นอันนี้เนาะการโชคดี ราคา 5,200 ซื้อที่เกาะแรกนะครับ คือมันดึงปลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แล้วก็เมื่อเช้าผมพยายามจะแบบว่า stream ทีเนี้ยมันเสียงไมค์มันไม่เข้าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีแต่มันก็น่าแปลกนะที่อัดคลิปอย่างเงี้ยแล้วเราเสียงมันเข้า แต่พอเวลา stream มาเสียงไม่เข้าผมก็เลยแบบต้องลง stream ไปได้อย่างนั้นเลย ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายก็น่าจะได้ รวบยอดว่าในแต่ละวันเก็บเงินได้อะไรยังไงเท่าไหร่ปลาได้ตัวอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็น่าจะไปแบบว่าลงคลิปอีกทีนึงก็ประมาณศุกร์เสาร์ น่าจะประมาณนั้น นะครับ ไม่รู้ว่าจะเก็บเงินทันหรือเปล่านะ เวลาก็ค่อนข้างกระชั้นชิดวันนี้ก็วันอังคารแหละนะครับ ก็จะพยายามเก็บเงินให้ทันนะ เพราะว่ามันก็บางทีเกมผมมันแหลกอะไรเงี้ยมันก็ต้องรีเกม หรือแบบบางทีโปรลงเซิร์ฟเงี้ยเล่นไม่ได้ก็มันกระตุกมันก็ต้องออกหรือบางทีแบตหมดผมก็ต้องชาร์จอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เล่นทั้งวี่ทั้งวันหรอกแต่ก็พยายามจะเก็บเงินให้ได้เร็ว นะครับ ก็ใครจะแนะนำคันเบ็ดที่ราคาถูกๆกว่านี้ก็แนะนำได้ นะหรือใครจะแนะนำสถานที่ตกปลาอะไรอย่างนี้ก็บอกกันได้นะครับ ตอนนี้หลักๆก็ผมก็จะตกตรงนี้แหละนะครับนี่ตรงนี้เลย ปลาทะเลสีม่วงตรงนี้นะครับ ก็ ไว้เจอกันประมาณช่วงประมาณศุกร์เสาร์เนาะช่วงนี้ก็ขอลาป่วย นะแล้วก็ ขอเก็บเงินสักนิดสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่อีกทีนึงนู่นแหละศุกร์เสาร์นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ